กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี ผมเพิ่งเข้าเกมมาเลย โอ้โหก็แปดดาวเปิดให้สักทีเถอะ พรุ่งนี้ลงคลิปเป็ดดีกว่าคนดู ดูด้วยติดตามให้ด้วย กดไลค์กด subscribe ให้สั่นด้วยทีม มาคนดูปิดลีก พี วี พี โอ้เกียร์ฟรีตีได้ ไป โอ้ นี้ ดูกันก็ยิง ยิงฟรีกันเดิน ลูกอืด ลืมตัวรับอยู่ สี่สามร้อย ทีไอ้ บัฟหนึ่งร้อย ไม่โบรไม่เบลอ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  ดูลงคลิปเป็ดเลย นี่ไม่มีอะไรจะลงก็เลยมันลงปิดลีก พี วี พี ดีกว่าคนดู ไม่ขึ้นไปต่อดีกว่าขี้เกียจแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ชนะหมดอ่ะ อุ้ย มีแต่ดุดุอ่ะเว้ย ตัวเก่าตัวเก่าเล่าใหม่เลยโดนเดี๋ยวโดนไปดูเหอะ โดนเบียดรุกรัก ยิงโอ้เรายิงไม่ออก ว่าเรา บินเล่นแล้ว ลงบินทำไมมาก่อน โอ้ย คม ยิงเลย ยิงปีกเล่น นิ่ง นิ่งเป็น ลูกรัก ตัว จะบินไม่ได้ นี่ไงยังบินอยู่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เงี้ยแหละ คืน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถแทงดีจัง อืม เราแทงนี้ เดี๋ยวไฟ เรา ลูกโป่งอะไรมันมั่งมันขึ้นทำไมลงมานี้ ไว้ขึ้น โอ้ย อัดไว้อัด ไม่ เออมา ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวลูกโป่งแค่เป็นปกคลิปดีกว่าคนดูแม่งเลยปิดหลีก พี วี พี เจอลูกโป่งอย่างนี้ใครไหวอ่ะมันลอยกลับ สองตาไม่สองคนดู โอ้ เฮ้ยแล้วเกียร์เราได้นะเนี่ยโดนสองชิ้นอ่ะ ไม่เคยสั่น เดี๋ยวเจอริโมรุแทง ไม่เลย เออ ไม่ เดี๋ยวแน่ แป๊บเดียวรับ ฮ่าฮ่าสู้ทีมให้น้อง ไม่ขึ้นเลยโอ้ซ่อนเร้นซ่อนเร้นชอบมีแต่ตัวบิน วัดใจ เฮ้ย เจอแต่ตัวบินก็เหนื่อยคนดู อ่านั่น สี่ไม่ ลูก เรียนเยอะ คนโลกรู้จักเป็นคนที่ คนเป็น แล้ว แม่ เฮ้ยรีบไปไหน ไปไหน จบเลยนะคนดู บ้านขนาดนี้จบแน่นอน โอ้มันมัน ไอ้ ใช่เหรอซ่อนเร้นหรอเพชรสองไหมเนี่ยชนะซ่อนเร้นเหรอ เรายังไม่เพชรสองอยู่อันดับสอง เราอยู่อันดับสอง โอ้โหมันยังไม่คืนให้เราอย่าแพ้ตานี้คนดูต้องชนะเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องเอาชัวร์ เคียวนี่มันก็สุดอยู่นะแต่ หน่อมแนมมาคนดูโอ้โห ชื่ออะไรนะอาวิโด อาวิโดเกียร์สุดมาเจอกับลูกหมูเรียนลูกโป่ง เกียร์ อ้ำ เดี๋ยว ดูนี้ ยิง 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 มีเรียน เออเด่น ไป ไป เออมีผีอยู่มีผีอยู่ ผีมันเยอะกว่า คนดูแข็งส่วน แข็งรักจริง เอาแล้วคุณดูไม่ใช่ใช่ไหมโอ้ยรีบลุกไม่ได้เออรีบลุกจริง มา นี่ H สอง แบบไม่แพ้เลย ลูกโป่งอะ เป็นลูกรักเลย H สอง นิ่มๆเขียนขึ้นรายวันดีกว่าคุณดู ฮะหวังว่าเราจะไม่โดนเขียนตกกันนะ เขามาเยอะๆก็สุ่มเลยด้วยคุณดู ได้แน่นอน แนะนำนะคนดูอย่าไปสุ่มเลยรถเครื่องไบสไคเบอร์อะไรเนี่ย มันเป็นตัวป่วนเฉยๆคุณดูคุณไปหาตัวในเน็ตมาเล่นเถอะแต่ถ้าคุณดูอยากได้ตัวป่วนจริงๆเป็นสล็อตลูกรักหรือว่า เออเจมมืดไม่ได้แล้วสล็อตลูกรักนั่นแหละ แต่ถ้าคุณดูอยากเล่นไบสไคเบอร์จริงๆก็สุ่มมาได้นะคุณดูทำตัวเบอร์โบได้ แนะนำแนะนำ อ้ำโอ้โหเรายิงไม่โดนโอ้โหนี่ก็โดนส่วนแกไม่ตาย ยังคมเหมือนเดิมลูกรัก ไปพิเศษต่อเลยคนดู หอคอยกบอะไร จ้าจ้า สรุปว่าไม่ เฟซเอ้ยไม่ลงที่เฟซดิคือคุณดูผมอยู่ใน TikTok ดูด้วย TikTok มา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 บอกคุณดูนะคุณดูอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ใน YouTube ได้ต้องคนตามห้าสิบอ่ะ ฝากกดติดตามด้วย แต่จริงๆไอคลิปสั้นๆอะลงแต่ Free Fire ไม่ติดแล้วอ่ะคนดูสิบคนอ่ะ ก็เลยไปทำคลิปลงดีกว่ามันยังง่ายกว่านะคุณดู อัพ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  อัพไปงั้นแหละคุณดูมันไม่ดีอะไม่ไม่ต้องฟาร์มเองเนี่ย ฮาของซีรีส์หรอก ไม่มีอะไรอัพเฉยๆถ้าใครไม่มีเกียร์ก็เล่นได้นี่ตัวนี้ หนึ่งดาวยัดไปเลยทำเขียนภารกิจรายวัน หอคอยนะคุณดูอย่าลืมเล่นกันเด้อเนี่ยไอหอคอยเนี่ยมงกุฎเนี่ยเออแต่ผมขี้เกียจเล่นแหละเอาแค่นี้พอร้อยบี้เนี่ย I saw everything รับภารกิจ โอ้ my god รับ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 นี่นี่เลยคุณดูบิงโก ไม่ยิงโกไม่ใช่ผิดอันงั้นดองไว้คุณดูมันเหลือสามช่องสุดท้ายนี่ยังไม่ออกสักที เฮ้ยวันนี้ได้อีกอันหนึ่งนี่ว่ะ มาเหอะช่องสุดท้าย ไม่ดูโฆษณาแล้วคุณดูสิเวลาใช่ไหม ช่องสุดท้าย โอ้โหคุณดู โอ้โห ตัวทองได้มาสองใบแล้วคุณดู เหลือขาดช่องสุดท้ายแล้ว โอเคสิบห้ารอบ ก่อนจะจากกันไปนะคุณดูไว้พบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้าอาจจะลงคลิปเปจเร็วๆนี้ด้วยคุณดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย YouTube กดไลค์นะคุณจะได้มาไลค์ใน YouTube ไลค์ใน TikTok โดแมนโคตรง่าย ไว้เจอกันใหม่คุณดูบ๊ายบาย